สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเรา
วันนี้พบกับพวกเรา
นางสาวนิสรินหมวดเดวาค่ะ
นางสาวสิริรัตน์ชำนาญเพาะค่ะ ต่อไปนี้เป็นคลิปการเรียนการสอนเรื่องการปรับตัว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ อีอี
สวัสดีค่ะ มีใครรู้จักพี่บ้างไหม มีไหม ชื่อเล่นก็ได้ พี่ต้า พี่เก่งอ่ะ ภูมิใจว่ะต้องได้เกรด4เกียรตินิยมแน่จบปี4ก็จริงเลย อ่ะคนต่อไป
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่รีนค่ะ
โอเค เมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไรกันมาคะของพี่ฟิวเจอร์กับพี่ดัลลี่ เรียนเรื่องอะไร ฮะ อันนั้นกิจกรรมหรือเปล่า โอเค การปรับตัว ของพี่ก็เหมือนกันเรื่อง การปรับตัว มีใครรู้บ้างว่าการปรับตัวเนี่ย มันมีความสำคัญกับชีวิตของเรายังไง เมื่อกี้เรียนไปแล้วของพี่ สำคัญไหม สำคัญ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขอแจ้งวัตถุประสงค์ก่อน ว่าวันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัว คือพี่อยากให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการปรับตัว แล้วก็ตระหนักถึงสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง โอเคไหม ตือรือร้นกับพี่เลยอ่ะ พี่จะมาเล่นกิจกรรมก่อนพี่รีน เดี๋ยวทุกคนดูพี่รีนนะ เดี๋ยวพี่จะร้องสองสามกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม
เมื่อกี้ก็เรียนการปรับตัวไปแล้วนั้นมาฟังใหม่อีกรอบนะคะ ก็คือการปรับตัวก็คือกระบวนการที่บุคคลเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางด้านพฤติกรรม ความคิดอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการดำเนินในสถานการณ์ต่างๆ หรือว่าสิ่งแวดล้อมใหม่ ๆ ก็จะทำให้เราค่ะมีการปรับตัวในสถานการณ์ ได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะคะ
หมาผมโดนรถเฉี่ยวครับ
เดี๋ยวมาทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอดูให้ค่ะ น้องโดนข้างไหนมาคะ
น่าจะข้างซ้ายครับ
อ๋อ เดี๋ยวหมอดูสักครู่นะ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เริ่มต้นความฝัน จากสิ่งที่เธอกลัวที่สุด
เขาไม่กัดหรอกลูก เขาแค่ห่วงเจ้าของแค่นั้นเอง
ค่ะ
กินให้อิ่มนะลูกนะ
ลงลง
มินี่นะ ไม่กินเหรอ เหนื่อยนะ
บางทีความรักที่เธอให้ อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มัน ยอมที่จะมีชีวิตต่อไป
<laughs> เก่งมาก
และมอบชีวิตที่เหลือทั้งหมด ให้กับเธอ
โอเลี้ยงมานี่แล้ว ชอบเปล่า รอด้วย โอเลี้ยง ขอโทษนะคะ โอ้ ไปแล้วนะ ใครถึงก็ชนะนะ
โอเลี้ยงเห่าทำไม
อุ้ยตายแล้ว เก่งมากเลยนะหนู หนูช่วยบ้านเราไว้นะเนี่ยฮะ โอเลี้ยง โอเลี้ยง โอเลี้ยงช่วยด้วยค่ะ แล้ว โอเลี้ยงมานี่แล้ว กระเป๋า ไป เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับหมอ
ไม่เป็นไรค่ะ
หลายๆคน จมอยู่กับช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิต แต่เธอเลือก ที่จะนำสิ่งดีๆในช่วงเวลานั้น มาเป็นแรงบันดาลใจให้ไปถึงความฝัน
ไหนไหนมีใครตาแดงบ้างเนี่ย มีไหม อย่าเช็ดน้ำมูกก็พอนะไปใส่ต่อพรุ่งนี้อีก หยอกหยอกโอเคจากคลิปวิดีโอเมื่อกี้ที่น้องๆได้ดูมีตัวละครหลักกี่คนคะ มีสองมีใครบ้าง มีคนโอเลี้ยงกับ มาลีคนที่เลี้ยงหมาใช่ไหมแล้วน้องๆคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องปรับตัวไหม ต้องปรับตัวทำไมโอเลี้ยงต้องปรับตัว ไม่มีคุณยายเขาต้องเหมือนกับว่าเปลี่ยนเจ้าของใช่ไหม แล้วมาลีต้องปรับตัวไหม จากทำไมปรับตัว จากที่กลัวกลายเป็นเขาต้องเป็นเจ้าของโอเลี้ยงใช่ไหมแล้วน้องคิดว่าการปรับตัวเนี่ยในเรื่องนี้ดีไหม เขานำไปสู่อะไร ใช่การปรับตัวนะคะไม่ใช่ว่าเราจะเข้าหรือว่าปรับตัวกับสถานการณ์ตรงนั้นได้ดีแต่มันหมายถึงว่าอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตของเราได้ด้วยเช่นกัน โอเคหลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปไปแล้วพี่ก็จะให้น้องๆทำกิจกรรมกลุ่มให้น้องๆแบ่งกลุ่มกลุ่มละ4 ถึง 5 คนให้ได้5กลุ่ม ดีไหม4 ถึง 5 คนให้ได้5กลุ่ม ได้กลุ่มเดิมก็ได้ กลุ่มเดิมเมื่อกี้4กลุ่มใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่จะให้จับฉลากแล้วให้น้องๆอ่านสถานการณ์ของตัวเองให้บุคคลในกลุ่มช่วยกันพิจารณาหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดกัน ว่าสถานการณ์นี้เราจะมีการแก้ปัญหาให้เราปรับตัวกับสถานการณ์นี้ได้ยังไง เดี๋ยวพี่จะสุ่มตัวแทนออกมานำเสนอโอเคไหม ทางของตัวเองเลย อ่านยังอ่านยังเดี๋ยวพี่จะให้เวลา 5 นาทีในการแลกเปลี่ยนความคิดกันในกลุ่ม โอเคไหม ใครไม่เข้าใจบ้าง
พี่ขอสุ่มได้ไหมสุ่ม
สามตัวหลังมีใครไม่รู้สามตัวหลังของตัวเองบ้าง รหัส
เอา014พูดบอกว่าได้
ได้เป็นสถานการณ์เด็กมัธยมที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ต้องอยู่หอพักแล้วก็จัดการชีวิตด้วยตัวเองครับ แต่ผมคิดว่ามันต้องมีการปรับตัวอย่างมากเลยว่าตอนที่เราเข้ามาในมหาลัยแรกๆนะเราจะมีความรู้สึกอะไรนะ homesick ซึ่งเราต้องปรับตัวซึ่งเด็กบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ชินกับเรื่องนี้แต่ผมเชื่อว่าการที่เราอยู่หอพักคนเดียวเนี่ยเราต้องปรับชีวิตตัวเองให้มากอย่างเช่น ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับการอยู่ที่บ้านซึ่งอาจจะอยู่ที่บ้านเราอาจจะมีผู้ปกครองดูแลในส่วนนี้แต่การที่เราอยู่คนเดียวเราก็ต้องจัดการชีวิตตัวเองครับแล้วก็ในส่วนของความรับผิดชอบก็อาจจะต้องมีมากขึ้นครับขอบคุณครับ
กลุ่มต่อไปขอเลือก005
อาชีพค่ะสถานการณ์คนที่เคยทำงานบัญชีเปลี่ยนมาทำงานด้านการตลาด เราต้องเข้าใจงานที่เราต้องไปทำใหม่ก่อนค่ะเพราะว่าเราทำบัญชีมาก่อนแล้วเรามาทำการตลาดมันต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดเราต้องเข้าใจและก็ศึกษาสายงานใหม่หมดเลยค่ะ
018โอเค
สถานการณ์เพื่อนบางคนไม่รับผิดชอบงานทำให้เกิดความขัดแย้งค่ะ ส่วนตัวคิดว่า
ส่วนตัวคิดว่าก่อนจะเริ่มทำงานกลุ่มอะค่ะควรจะพูดคุยกันก่อนแล้วก็ทำข้อตกลงกันแล้วก็แบ่งแยกหน้าที่ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความ ขัดแย้งว่าจะไม่มีใคร ไม่รับผิดชอบค่ะ
ต่อที่กิจกรรมเดี่ยวกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพี่รีนนะคะ จะแจกใบงานให้น้องๆทำซึ่งจะแบ่งออกเป็น2หัวข้อด้วยกัน พี่ให้เวลาอีก 5 นาที
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็สถานการณ์ที่คิดว่ายากในการปรับตัว ก็สำหรับหนูก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เพื่อนรู้สึกเสียใจค่ะ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เป็นส่วนของความรู้สึกที่เรา ไม่รู้ว่าเพื่อนเสียไปแค่ไหนแล้วก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนเสียใจมากแค่ไหนอะค่ะ ค่ะสิ่งที่หนูจะทำเมื่อทำให้เพื่อนเสียใจนะคะหนึ่งก็ขอโทษเพื่อนค่ะ ส่วนสองก็ปรับความเข้าใจกันค่ะ สามก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้นๆแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ทำซ้ำในเรื่องนั้นอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสถานการณ์ที่คิดว่าปรับตัวยากนะคะอาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่ม มหาลัยณตอนนี้ค่ะ อาจจะเคยทะเลาะกันหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะปรับตัวให้ได้นะคะจะเป็นการ คิวเลิกชนกันค่ะ เลิกหงุดหงิดง่ายค่ะแล้วก็เปิดใจรับฟังเพื่อนให้มากขึ้นค่ะ
สรุปเกี่ยวกับการปรับตัว
ก็เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าการปรับตัวของเราอะค่ะมีแนวทางยังไงบ้าง พี่ก็จะสรุปแบบสั้นๆนะคะก็คือการปรับตัวก็จะสามารถทำให้เราอะค่ะยืดหยุ่นแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ